ปกติผมบ่เคยใส่ปุ๋ยมันอายุส่ำนี้เด้ครับพี่น้องได้ยินข่าวว่าฝนสิทิ้งช่วงเนาะพี่น้อง อันนี้มันก็อายุ ประมาณ15วันเนาะปกติผมสิใส่ปุ๋ยมันอายุ2เดือน เนาะผมหว่านวัสดุปรับปรุงดินไปแล้ว ไร่ละสอบกะผมยินว่า ฝนสิทิ้งช่วงเลยครับพี่น้องผมก็เลยมา จอกใส่ปุ๋ยไว้ กับปุ๋ยที่ผมใส่กับจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะครับ ขี้หมูอัดเม็ดกับขี้ไก่เนาะขี้ไก่อัดเม็ด ไว้ใส่ขี้หมูเบิดนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า ขี้หมูมันเหลือแค่3สอบพี่น้องก็เลยได้ขี้ไก่มานำเนาะนี่ ใส่เพื่อหยังวะติเป็นหยังคือใส่ตอนมันอายุหน่อยซ้ำนี่ ใส่เพื่อให้มันทนต่อสภาวะแล้งครับพี่น้อง เนาะเดี๋ยวมันก็สิแล้งแล้วนี่ผมว่าแล้งพุ่นละยาวประมาณเดือนหนึ่งพุ่นละพี่น้องเนาะ เจอสภาวะแล้งนี่เกือบตายพุ่นเด้ครับนี่ มันคล้ายๆแบบว่ามันสิชะงักการเจริญเติบโต กะ ต่อให้มีปุ๋ยก็ชะงักครับแต่ว่ามันสิ ทนต่อสภาวะแล้งมากกว่าที่มันบ่ได้กินปุ๋ยเนาะพี่น้อง นี่เบิ่งหน้าตา ขี้หมูอัดเม็ดกับขี้ไก่อัดเม็ดนี่ พี่น้อง ถ้าดินบ่มีปุ๋ยนี่ มันสิชะงักการเจริญเติบโตครับเนาะ ตอนนี้เป็นขี้ไก่อัดเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ครับพี่น้องเป็นปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่อัดเม็ด กะนี่ครับ มูลไก่ 90% ชานอ้อย 10% เนาะ ตัวนี้แหละครับ ปกติผมก็บ่เคยใส่ปุ๋ยมันอายุส่ำนี้หรอกครับเนาะ ก็คือได้ข่าวว่าฝนสิทิ้งช่วงก็เลยเอาปุ๋ยอินทรีย์มาจอกใส่ปกติสิใส่ขี้หมูอัดเม็ดเบิดแหละครับแต่ว่าปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดมันเหลือ3กระสอบ เนาะ ก็เลยเอาขี้ไก่อัดเม็ดมาเพิ่มใส่เพื่อหยังมาติกะ ถ้าฝนทิ้งช่วงนี้เขาจะหยุดชะงักการเจริญเติบโตพี่น้องเพราะว่ามันสำปะหลังเขาสิมัก ฝนตกต่อเนื่องเนาะ ถ้าฝนขาดช่วงเขาก็ชะงักการเจริญเติบโต ถ้าเขาใส่ปุ๋ยลงไปเขาก็สิทนต่อ สภาวะแล้งเนาะพี่น้อง